มาอยู่กับช่องบ๊อบอายนะคะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ผมก็จะเล่นเกมอ่ะนะ ไปเราไปเล่นกันเถอะ เราจะมาเปิดประเดิมด้วยแมปนี้เลยนะทุกคนอันนี้เพื่อนผมนะชื่อออมสิน คนนี้เลยทุกคน add friend ได้ใครเจอนะเอ้าเพื่อนผมออก เออไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะไปเล่นเบสบอลเหมือนกัน เบสบอลเบสบอล จักรยานดีกว่า มา โอ้ โห เหมือนในพีเค้กดีเลยอ่ะโห โห ไปเจอไปเจอ เออไปเจอ เจ สาศูนย์ ไปแล้วเจอ เอ้ยไปแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยผมนำว่ะทุกคน นำก็บ้าแล้วมีคนข้ามหัวผมไปสามคน ไปไหนล่ะจ๊ะ ไม่สะเออเฮือ ไม่รอดได้ไงอ่ะ ไม่ได้การแล้ว เราต้องไปอย่างเร่งด่วน ไป ไป ไปแล้วเจอ ง่ายจะตายใครตายนี่คือควาย ไม่พูดเล่นนะ เออนี่ไงผมเป็นไม่ใช่ดิ อันนั้นผมแค่ซ้อมๆอ่ะทุกคน โอ้อย่าคิดเลอะ เอ้ยไม่ใช่อย่าคิดเยอะ ผมไม่ได้ว่าอะไรเลย ใช่ไหมทุกคนผมไม่ได้ว่าอะไรเลย เอ็น เอ้ย โอเค โอ้โห คนนั้นคือแบบเขาเก่งเกินไปหรือเปล่า ไม่ไปแล้วเจ้า ไปเอื้อ ไม่ ไอ้เอ้ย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 เออผมยังรอดทุกคน ดีผมยังรอด ไป ไปแล้วเจ้า แหวนไปแล้ว ไปแล้วจ้า เฮ้ยผมนำที่สองว่ะทุกคน เชโดเอ้ย ไม่ ไปแล้ว เวียนมา ไม่ ตูม ไม่เห็นตานี้รอดเว้ยโอ้กระจอกแมปอะไรก็ไม่เลิกกระจอกเกิน ผมสามารถไปถึงจุดสิ้นสุดได้เลยแบบไม่ตายทุกคนเชื่อผมปะ แบบผมไม่ตายเลยอ่ะ อันนี้ตายไปแล้วอันนี้ไม่นับ ไอ้ตั้งแต่ตอนนี้ผมไม่มี ไม่เนื้อ ไม่ no นะ no นะ no นะ ไม่ ทุกคนว่าผมไปถึงไหมผมว่าผมไม่ถึงแน่เลย แฟนว้ายโอเค ไป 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 ไปอุ้ยมีคนเข้าเส้นชัยไปแล้ว ผมต้องนำ อุ้ยรอดได้ไง ไป อุ้ย อุ้ย ผมตามผมตามคนอื่นได้ ผมตามไอ้เสื้อแดงนี้ได้โคตรเก่ง ไปแล้วเจอ เราไปดูกันว่าเอื้อ ไม่นะ ไม่นะทุกคน ไม่ถึงหนึ่งนาที ไม่ถึงหนึ่งนาที ตอนนี้ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ ไม่นะทุกคนผมไม่ทันอะ คูณสามตอนไหนวะ เฮ้ย ไม่ได้ อุ้ย ผมแตก ไปแล้วเจอไม่รอแล้วไป แมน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  ไปแล้วไป ไปไป ไป ไปถู แมนแมน เฮ้ย เฮ้ยผมผมยังไม่ตายเลยนะเนี่ยทุกคนยังไม่ตายสักรอบเลย มันก็จะตายตอนนี้แหละโอเคผมยังรอด ดีผมยังรอดอ่ะ ดีเออโนนะ ไม่นะ เขาแซงผมไปแล้วไม่ผมรอด อ้าวไม่รอด โอ้ย เฮ้ย เอื้อ เฮ้ย เฮ้ย อาบึดจะบะอาบึดจะบะ ไอ้ แมนแมน เอ้ย เอ้ย ตายหลายรอบแล้วนะ เฮ้ย จะไม่รอดเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอาตึงเอาตึงตึงว่ะ เชดู เฮ้ยตึงเกิน แมนแมนแมน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาดี โอ้ยโอ้ยผมนำหนึ่งปะเนี่ย เฮ้ยผมนำหนึ่งว่ะสบายแล้วแต่อย่าตายก็พอ ไม่นะ อย่า อย่าเด็ดขาด อย่าตาย โอเคไม่ตาย เฮ้ยอุ้ย อ้าว no เริ่มไม่ไหวแล้วนะ ตึง เฮ้ย เอาว่ะ เชดู โคตรตึง ตอนแรกๆยังมีคนนำผมเลย ตอนหลังๆเริ่มไม่มีแล้ว ไปไปแล้ว เฮ้ย โอเครู้เรื่อง ไม่เงียน เฮ้ย ด้านหน้าคือเส้นชัย ด้านหน้าคือเส้นชัย ไป ลาก่อนนะทุกคน แมนโอ้ ผมรอเวลาหมดดีไหม โอ้ ผมมาแล้วอ่ะ ไปใหม่ ไปแล้วเจอ มันโคตรง่ายทุกคน เฮ้ย เฮ้ย โอเค เฮ้ย ผมตึงจ้า คูณสาม ได้คูณสาม ไปแล้ว ลาก่อนนะทุกคน เอ้ย what's up คือผมเข้าเส้นชัยไปแล้วไอ้พวกนั้นไม่ มันยังอยู่แถวๆนี้อยู่เลย เออเฮือ ตก ตกหลุมรักเขาให้แล้ว ไป มัน ไปแล้วโจ เฮ้ย หิมะตก ไปแล้วโจ มันอุ้ย ไปโคตรไกล ไปดี เอาดี มาดี อ๋อ นอน มาแรงแซงทางโดดเว้ย อุ้ย ทำไมรถผมช้าจังอ่ะ ช้าจากกว่าจักรยานอีก โอ้โห มันไปไวเกิน
ทุ่มไปอาบน้ำมั้ง เข้าใจ
อุ้ย ไปไวเกิน วันวัน ไปแล้วจูอะ เออ อะโอ มือไปแล้ว ไปแล้วโจ ไป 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 ไม่เล่นแล้ว โอ้ย เบ็ดบอลบ้าง เบ็ดบอลเล่นกับเพื่อนเลย โอ้ย ปวดขา เนี่ย มันปวดขา เออ เออนั่นแหละ ดูย เช็ดดูตอนนี้ผมไม่เป็นไอตัวอะไรแล้วนะ ผมเป็น ตัวนี้แหละ เฮ้ยผมต้องเก็บก่อน อุ้ยตูตี้ ผมเรียกมันตูตี้ ตูตี้เออ ข้อสุดท้าย ซื้อสิซื้อสิซื้อสิเอ้ยมันมี ได้แล้วเก็บเรียบร้อย เฮ้ยเอาว่ะตึง เรียบร้อย เอ้ามาดิ อ้ายถุงน่อง <laughs> ถุงน่อง <laughs> ทำไมมันเรียกแบบนี้อ่ะเสียชื่อเลย อุ้ยร้อยยี่สิบแปดคิวอุ้ยเดี๋ยว มีอันนี้มาใหม่งั้นเหรอ อ้าวสปินหน่อยละ มาดูก่อนเอาแล้วผมออกยังไงอ่ะ อ๋อโอเค ยังไม่มีเงินพอการเลือกเซิร์ฟเวอร์ ด่วน ไม่ใช่ดิ เฮ้ยมีการจัดอันดับด้วยเหรอ ผมขอการจัดอันดับ มีผมคนเดียวงั้นเหรอ อุ้ยหลายคนนะจัดอันดับอ่ะ โอ้ ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย อ้าว โห ทำไมคนเยอะขนาดนี้วะเนี่ยกี่คนเนี่ย โห กว้างเกิน คือปกติจะเล็กๆนะอันนี้คือกว้างจัด อุ้ยเล่นเลย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยทำไมอ่ะ แต่ไม่มีอู้คือหลายคนจัด โอ้ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้ อีตอบโต้โอเค เอ้าอะไรอ่ะ เอ้า loading piece what อะไรอ่ะ teleport ทำไมมาอยู่ที่แห่งนี้ล่ะ อะไรอ่ะ ออกอันนี้ ไม่เอาผมอยากเล่น Gunfight Arena หรือผมจะเล่นเป็น obby ดีทุกคน ไม่เอาผมอยากเล่น Gunfight เออ ผมโคตรง่วงเลยอ่ะ เอาตลาดสด เฮ้ยผมเลือกกล่องก็ได้ ทำไมกล่องเยอะจังอ่ะ ไม่มีคนเล่นตลาดสดเหรอ หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็มหรอ เฮ้ยมันล็อกหมด สองล้าน โอ้โห เฮ้ย เกินไป โอ้โห ทุกคน ผมเอาอันนี้ดีกว่า เอส วี ดี เรียบร้อย อันนี้ล็อกไปแล้ว โห เยอะเกิน อ๋อ หนึ่ง เอ็ม หมดเกลี้ยงเลย เหลือสี่พัน ไอ้บ้า จากล้านกว่า เอ้ย นี่ไงถึงเขามีปืนอะไรแบบโตๆอ่ะ ถึงเขามี ผมก็ว่าทำไมเขามีกันเยอะ ที่ไหนได้ มันเอาแบบนี้นี่ว่า กระโดด super jump super jump เจอ เอ้า เพื่อนผมลาดคิวเลยอ่ะ ตูมแตก เฮ้ยอ้า เฮ้ย ขอเอา พี เก้าสิบ บ้าง เฮ้ย เอานี้ก่อน sniper เปิม ตัว มันผมเจอคนนี้ไปแล้วรอบนึงนะ ไป เราอย่ายอมแพ้ เราต้องสู้ เอิม เฮ้ย เอ็ม ยี่สิบเอ็ดนี่มันก็แรงเกินไปแล้ว ผมแทบจะไม่ได้ฆ่าใครสักคนแล้วเนี่ย อุตส่าห์ซื้อปืนใหม่มาตั้งหลายกระบอก เฮ้ย มาได้ไง เราเล่น พี เก้าสิบ บ้าง พี เก้าสิบ มาดูกันเถอะว่ามันจะแรงหรือไม่แรง เฮ้ย โอ้ย เสียงได้ใจอยู่นะ เอ้ย เอ้า อ่าได้ เจอลูกซองกู ไอ เอา เอส วี ดี มาเลย จะแก้แค้น โอ้ย ถามจริงเถอะ คือใช้ปืนอะไรอ่ะ ใช้เกินไปหรือเปล่า อุ้ย ไอ้ ไม่รู้ในกล้องจะได้กิน เอ้ย จะได้ยินหรือเปล่านะ เอออะ ได้ไงอ่ะ ผมยังไม่ทันยิงสักนัดเลยอ่ะ ผมอยู่กลางโล่งแจ้งขนาดนั้นมันก็สมควรอยู่แล้วนะ โอ้ย ปืนนี้ใช่ไหม เอ็ม ยี่สิบเอ็ดน่ะ มา ดูสิมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ พอใช้ก็ยังไม่ได้คิวสักคิวเลย ตายแล้ว ปืนนี้ใช่ไหม ใช้เนี่ยแตกนั่นแตกเอ้า มันก็ไม่รอดเนื้อมือมันอยู่ดีอะ มา ไป ไปดูกันเถอะ งั้น อุ๊ยผมหลบ ตุ่มแตก แตกแล้วเหรอ อุ๊ยเอ้าโอ้ย ผมยังไม่ได้ยิงสักนัดมันยิงแล้วอ่ะ แล้วมันก็เอาผมตายด้วยอ่ะ เอ้ยมาได้ไงเนี่ยแตก มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยไอ้ปืนเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ถึงขั้นว่าแรงขนาดนั้นอะ ผมจำได้ว่ามีฝั่งนู้นแต่ผมต้องดูฝั่งอุ๊ย หัวจะลั่นไหมเนี่ยทุกคน หัวผมลั่น ตุ้มแตก สแกน ตูมแตก ตูม ตูมเอ้า โอ้เสียดายว่ะ มันยิงจากตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยนะ มานะ โนแตก ตูมแตก โอ้ย โอเคทุกคนแค่นี้นะฝากกดไลค์กดกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับบ๊ายบายครับ